รวยยศรวยเกียรติมันจะดีสำหรับของเรานะ แฟนจะมาในสายพวกตำรวจทหารอัยการผู้พิพากษาหรือมาในสายวิศวะไฟฟ้าที่มาปีนี้หลังตุลาไปเดียหรือจะเป็นบางคนเจอชาวต่างชาติหรือจะบอกไม่ถูกมันจะมีคนเสนอให้มีคนแนะนำด้วย
คนคอมพิวเตอร์
คือเป็นทั้งได้ทางที่เห็นคือจะเข้ามาแบบเยอะหรือว่าจะเข้ามาแค่
มาแล้วมันจะสรุปให้เพราะช่วงเนี้ยหาก็หาหน่อยก็ได้หลังตุลาไปแต่ช่วงนี้ถ้าคบอยู่ก็ไม่ชัดเจนเท่าไหร่
อ๋อไม่มีค่ะไม่มีใครเข้ามา
ก็ถือว่าไม่มีเลยมันไม่ค่อยมีก็เรื่องไม่มีเลยไปเนี่ยได้
คือไม่มีเพราะว่า
หรือคนเก่าอาจจะยังไม่ขาดและมันจะแปลกๆแต่เลยตุลาไปทุกอย่างมันจะเคลียร์หมดนะ
ก็
แต่ถ้าไม่มีก็จะช่วงนี้ถ้ามีมันมี 2-3 คนแต่ถ้าไม่มีไม่มีเลยแต่หลังตุลาเนี่ยจะดีจะเริ่มเข้านะ มันจะมี
คือจะเป็นได้ทั้งต่างชาติเป็นต่างชาติหรือเป็นคนไทยคะ
ถ้าปีนี้ถ้าต่างชาติดีนะแต่คนมียศมีเกียรติมีตำแหน่งนะจะมาแล้วจะโอเคหรือลองแชทดูก็ได้เพราะปีมันดีนะเรา ปีนี้ถ้างานกับแฟนแฟนมาอันดับหนึ่งนะ มันดี
คือเขาจะเข้ามาหาหนูเหรอคะหรือว่าหนูจะต้องไปหาเขา
เราต้องลองเราหาหน่อยก็ได้จะมีคนแนะนำหรือแชทเอาแต่ต้องรอตุลานะ
ค่ะ
หลังตุลาไปหลังตุลาค่อยแชทหรือหาวิธีการมันจะมีคนเสนอให้หรือเราไปหา
แล้วถ้าหนูอยู่เฉยๆเงี้ยจะแบบจะเจอไหม
ไม่ได้ มันจะไม่เจอ มันต้องใฝ่บ้างช่วงเหมือนเราใฝ่หางานแฟนกับงานมันมาพร้อมกันไง
อ๋อ
คือใฝ่หาบ้างช่วงดีช่วงนี้ไม่ดีแต่ถ้าเลยตุลาไปลองเขาว่าหาแฟนดีกว่าหางานนะมาปีมันคนที่มาเบอร์จะไม่ได้ขายจะไม่ขายที่มีคนมาช่วยเราหรือจะซื้อลงทุนให้มันเป็นปีนะ
อืม ค่ะ
ปีนี้มันจะงานเขาเราแฟนอันดับหนึ่งงานอันดับสองนะ
อืมค่ะ
จะให้โชคมันจะมาสายเรื่องงานหรือว่าถือว่าค่อนข้างจะดีเลยล่ะถือว่าได้ไม่เป็นไร นะคือปีนี้คือกล้าๆบ้างหลังตุลาเพราะ
อืม
ย่าง40ปีเนี้ยมันจะมีอะไรดีๆหลัง
อีบุ๊กเครื่องมือการเลือกคู่ครองแนวใหม่ ถือว่าเป็นมิติใหม่ของการเลือกคู่ครองใน